รอวีห์ณมัสยิดตามันอินดาห์ทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์วัชชุกรุบินิอ์มะติลลาห์นะครับ เรามาร่วมกันชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้นได้ทรงไว้ชีวิต พวกเราจนถึงวินาทีนี้ และให้เรานั้นได้มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนนะครับ ครึ่งทาง วันพรุ่งนี้นะครับค่ำคืนนี้ก็ วันที่สิบหกนะครับ หวังว่า อามัลอิบาดะห์ของพวกเรา ที่เราได้ใช้ความพยายามนะครับ คำว่าพยายาม ในเดือนรอมฎอนนั้นก็เหมือนกับการญิฮาด การต่อสู้นะครับเพื่อที่จะเอาชนะ จิตใจ ชนะความง่วงความหิวความกระหาย เพื่อ เราจะเป็นผู้หนึ่งที่มีความอดทนและเราก็จะได้รับวันรางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับในช่วงกลางวันส่วนในภาคกลางคืนนั้นเรา ก็ได้มารวมตัวกันที่มัสยิดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะมาละหมาดตะเราะวีห์ฟังอัลกุรอาน นะครับจากอิหม่าม ซึ่งการอ่านหรือการฟังนั้นก็ได้บุญมหาศาลนะครับฉะนั้นในค่ำคืนนี้ผมจะขออนุญาตทบทวน ความสำคัญของอัลกุรอานอีกครั้งหนึ่งนะครับ อัลกุรอานนั้นเป็นรุกลอีมานหนึ่งในจำนวนหกข้อนะครับ ซึ่งมุสลิมนั้นต้องเชื่อนะครับว่า อัลกุรอานนั้นเป็นกะลามุลลอฮ์เป็นคำพูดของอัลลอฮ์นะครับ ที่อัลลอฮ์ได้ประทานลงมาซึ่งตอนแรกอัลลอฮ์ได้เก็บไว้ที่ลุฮ์มาฟูซ หลังจากนั้นนะครับในค่ำคืนไลลาตุลกัดรซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้าในช่วงสิบคาสิบคืนสุดท้ายของรอมฎอน นะครับอัลลอฮ์ได้ประทานอัลกุรอาน ในค่ำคืนไลลาตุลกัดร ลงมาเก็บไว้ที่บัยตุลอิซซะห์ นะครับตั้งอยู่ในฟากฟ้าชั้นหนึ่ง นะครับจากนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบหมายให้กับญิบรีล ได้นำอัลกุรอาน มามอบให้กับท่านนบีเป็นเวลายี่สิบสามปีนะครับตามบริบท เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งทยอยลงมาจนครบนะครับทั้งเล่ม ซึ่งในปัจจุบันนั้นคัมภีร์อัลกุรอานนะครับก็ถูกรวบรวม ในสมัยของท่านคอลิฟะห์อุสมาน บินอัฟฟานนะครับเป็นรูปเล่มเหมือนกับที่เราได้อ่านอยู่ในขณะนี้นะครับฉะนั้นเราต้องขอบคุณ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากนะครับที่เรามีอัลกุรอาน อยู่ในมือนะครับซึ่งบรรดาซอฮาบะห์บางท่าน บางคนไม่เคยอ่านอัลกุรอานเลยนะครับ บางคนไม่มีโอกาสได้ ละหมาดแม้แต่ว่าตัวเดียว พอเขาเข้ารับอิสลามปั๊บเขาออกสงครามแล้วก็ตายในสนามรบเป็นชะฮีดแล้วก็ได้ขึ้นสวรรค์ นะครับหรือบางคนก็ตายที่มักกะฮ์ นะครับอัลกุรอานก็ทยอยลงมาไม่มาก แต่วันนี้พวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็มีอัลกุรอานที่เป็นมุศฮัฟนะเป็นรูปเล่มหรือบางคนขณะนี้ก็เราได้ โหลดเข้าไปในแอปในมือถือนะครับก็ถือว่าเป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์นะครับฉะนั้นมุอัลกุรอานนี้เป็นมุอญิซาต มุอญิซาตก็คือสิ่ง มหัศจรรย์ miracle นะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับนบีมูฮัมมัดนั้นถือว่าเป็นมุอญิซาตอันดับหนึ่งของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครที่สามารถที่จะประพันธ์อัลกุรอานได้เลยนะครับแม้แต่ซูเราะห์เดียวนะครับฉะนั้นนี่คือความมหัศจรรย์และคนที่เป็นศัตรูของอิสลามก็ยอมจำนนนะกับอัลกุรอาน ในสมัย ยุคที่ท่านนบีได้นำอัลกุรอานลงมาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอาหรับนะครับแล้วก็ผู้ที่แต่งบทกลอนได้ดีมากชื่อลาบิดเบนรอบีอะห์นะครับเขาพอได้ยินอัลกุรอานปั๊บเนี่ยเขาศรัทธาเลยนะครับเขายอมจำนนเพราะว่าอัลกุรอานเป็นกะลามุลลอฮ์นะครับฉะนั้นหน้าที่ของเรานะที่เราเป็นประชาชาติแห่งอัลกุรอานนั้นหน้าที่ที่หนึ่งก็คือเราต้องอ่านให้ได้เขาเรียกว่าจีลาวะ อ่านได้ตรงนี้หมายถึงว่าอ่านตามหลักตัจวีดด้วยนะไม่ใช่อ่านแบบอ่านหนังสือพิมพ์นะนะครับฉะนั้นถ้าต้องการที่จะอ่านให้ได้ก็ต้องเรียนและโดยเฉพาะเรียนตั้งแต่เยาว์วัยเล็กๆลิ้นของเรามันจะได้ มันจะได้เขาเรียกว่าออกเสียงมัครัจได้ชัดนะครับอันต้องฝากผู้ปกครองด้วยนะครับว่าเราทุ่มเทให้ลูกหลานของเราได้ ได้เรียนอัลกุรอานซึ่งดีกว่าเรียน เอ ไอ นะเพราะในอนาคต เอ ไอ ไม่สามารถ นะครับที่จะ เข้าใจอัลกุรอานได้นะครับอย่างแน่นอนนะครับมนุษย์ยุคใหม่เท่ที่สุดก็คือคนที่อ่านอัลกุรอานเป็นโดยเฉพาะมาถ้าเป็นผู้ชายก็มาเป็นอิหม่ามนำละหมาดได้เนี่ยถือว่ามี leadership นะคนรุ่นใหม่มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับประการที่สองก็คือเราจะต้องศึกษาอัลกุรอานให้เข้าใจความหมาย นะครับให้เข้าใจความหมายทำความเข้าใจกับเนื้อหานะครับเรียกว่าตะดับบุรอัลกุรอาน ครับ ต้องเราต้องรู้ว่าอัลลอฮ์ต้องการบอกอะไรกับเราซึ่งในอัลกุรอานมันจะมีหัวใจของมันมันมีวิญญาณของมันมันมีเจตนารมณ์ของมันเราต้องเข้าให้ถึงนะครับโดยเฉพาะอาศัยนักตัฟซีรมุฟัสซิรีนไม่ใช่เราอ่านเองเราตีความเองนะอัลกุรอานใช้สติปัญญา เข้าใจอัลกุรอานไม่ได้ต้องอาศัยมุฟัสซิรีนต้องมีหะดีษซอฮีฮ์มารองรับนะครับ ประการต่อมานะครับก็คือการนำสู่การปฏิบัติตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสุดยอดของอัลกุรอาน นำอัลกุรอานที่เข้าใจสู่การปฏิบัตินะครับนักวิชาการบอกว่า คนที่รู้อัลกุรอานนะครับ หนึ่งพัน โองการ แต่ไม่ปฏิบัติสู้คนที่รู้อัลกุรอานหนึ่งโองการแล้วก็นำสู่การปฏิบัติไม่ได้นะครับ เพราะอัลกุรอานนั้นต้องนำสู่การปฏิบัติ ประการต่อมานะครับเราต้องยืนหยัดบนอัลกุรอาน นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับเราเอาเนื้อหาของอัลกุรอานเผยแผ่ จากว่าคนอื่นด้วยสุดท้ายนะครับท้าทายของคนรุ่นใหม่มากคือต้อง ท่องให้จำ นะครับถ้าเราเป็นฮาฟิซได้เนี่ยดีมากเลยนะครับอัลกุรอานอยู่ในตัวเราทั้งสามสิบยุซเนี่ยนะครับนี่สุดยอดนะครับถ้าเป็นไปได้นี่คือเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดนะครับฉะนั้นฝากไว้สำหรับพี่น้อง ที่มาร่วมละหมาดตะเราะเวห์พี่น้องชาวหมู่บ้านตามันอินดานะฮะซึ่ง ทาง มัสยิดเองก็ได้เปิดให้มีการเรียนการสอนอัลกุรอานซึ่งขณะนี้หมู่บ้านของเราเนี่ยเด็กก็มีโอกาสได้เรียนผู้ใหญ่ก็มีโอกาสได้เรียนแล้วก็ผู้หญิงก็มีโอกาสได้เรียนนะครับนี่คือพอเรา นำอัลกุรอานมาไว้ในหมู่บ้านเนี่ย รอห์มัตของอัลลอฮ์ก็จะลงมานะครับและบ้านเราก็จะเป็นหมู่บ้านที่มุตมาอินนะนะครับมีความสงบนะครับและปลอดภัยจากมัสยิดต่างๆนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้นะครับแล้วก็ในเดือนรอมฎอนก็อยากให้เราเป็นเพื่อนกับอัลกุรอานเป็นบัดดี้กับอัลกุรอานมาอันอัลกุรอาน ให้อัลกุรอานนั้นอยู่เคียงข้างเรานะครับแล้วเราก็จะได้รับรอห์มัตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนอินชาอัลลอฮ์นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์